เดี๋ยวมาแรงแม่มาลกผักบุ้งลูก ไงแล้วผักบุ้งบ่ได้มา ให้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวนศรีนาไม้ผล ช่องวิถีเกษตรกร วันนี้นะครับ ผมจะพามาดูการปลูกพืชผักสวนครัว บนพื้นที่ว่างปลูกบนดินลูกรัง จะได้ผลผลิตหรือไม่นั้น เชิญรับชมรับฟังกันได้เลย
บริการเจ้าที่เจ้าทาง
ตอนนี้หลานชายผมกำลัง ตั้งใจขุดแปลงผัก อย่างขมักเขม้นเลยนะครับ ตากแดดไว้1วัน หลังจากนั้นเราก็จะทำการหว่าน เมล็ดพันธุ์พืชแล้วครับ ในปีนี้เราจะทำการปลูก มีผักบุ้งจีน ข้าวโพด และแตงไทย ตอนนี้หลานชายกำลังลงเมล็ดพันธุ์อยู่ครับ ซึ่งปีนี้เราจะทำการปลูกทั้งหมด 4 อย่างด้วยกันนะครับ ผักบุ้งไฟแดง แตงไทย
นั่นล่ะลูกโอ้ยเก่งเก่งเก่งมาก
ข้าวโพด และผักคะน้านะครับ และตอนท้ายคลิปผมจะสรุปให้อีกทีว่า พืชตัวไหน สามารถปลูกได้และพืชตัวไหนปลูกไม่ได้
เอาให้ป้อหดเหียบัดนี้ให้ป้อหดเหีย เติมน้ำเพิ่ม
ในช่วงที่เราทำการ ปลูกเม็ดพันธุ์นะครับ เราปลูกช่วงต้นฤดูฝน บางวันฝนไม่ตกก็ต้องทำการรดน้ำบ้างนะครับ พอเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการแล้ว เราก็ปล่อยให้ฝนเป็นผู้รดน้ำให้เราตามธรรมชาตินะครับ ตอนนี้ที่คุณเห็นในคลิป พี่สาวผมและหลานชายกำลังพากันเก็บผักบุ้งจีนอายุ 45 วันโดยประมาณ ซึ่งถือว่าผักบุ้งจีน ได้ผลผลิต ออกมาถือว่าดีครับ ในท้ายคลิปผมจะสรุปให้อีกทีนะครับว่าพืช 4 ตัวที่เราปลูกไปมีตัวไหนได้ผลผลิตบ้างตัวไหนไม่ได้บ้างนะครับ
ผมมาต้นนี้ก่อนนี่ลอง
คือ
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ การเก็บผักบุ้งนะครับ ของครอบครัวพี่สาวผมนะครับ แตงไทยได้ผลผลิตครับ ข้าวโพดสามารถปลูกได้ ผักบุ้งจีนก็สามารถปลูกได้เช่นกันครับผม ส่วนคะน้าหลังจากที่เราทดลองแล้วนะครับ ไม่ได้ผลผลิตเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ทำให้คุณได้เห็นแล้วว่า พืชตัวไหนสามารถปลูกได้ พืชตัวไหนไม่สามารถปลูกได้บ้าง ถ้าหากคุณมีที่เป็นดินลูกรังแล้ว ถ้าคิดจะปลูกก็อย่าลังเลใจที่จะลงมือทำได้เลยนะครับ ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ประสบผลสำเร็จในทุกๆด้านนะครับ สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่ว่าจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปออกมา ขอลาผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ